เปลี่ยนโบ๊ทให้เป็น
โบสซี่
โบทสี
ล่ำลงลงแล้วตัวจะใหญ่ขึ้น
เอาเหรอ ไม่ มันเหมาะกับ
มันเย็นดีอะ
สภาพอากาศเมืองไทยมากเนื่องจากว่าเมืองไทยเนี่ยอากาศมัน
ร้อน
ร้อน
และชื้นมีสีผิวที่ค่อนข้างเข้ม
ดำเถอะ
ออกจาก
ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแป้งฝุ่นค่ะสำหรับโบ๊ทเนี่ยผิวค่อนข้างเข้มนะคะขอเป็นแป้งพรแล้วกันนะคะวันนี้ถ้าใครผิวคล้ำและงบน้อยแนะนำแบบโบ๊ทนะคะเป็นแป้งพร
งบ shading ที่มัน
สลีกนะคะวันนี้
เข้มๆหน่อยนะครับ
เขียนคิ้วผู้ชายให้เป็นชะนีเนี่ยจะต้องมีความโก่งนิดนึงนะ เขียนคิ้วเสร็จแล้ว
คิ้วให้โก่งขนาดนี้เลยเหรอ
เออคนไทยเนี่ยเหมาะกับสี earth tone ที่สุดนะ
เออ
Earth tone ใช่สีฟ้าเขียวหรือเปล่า
เปล่าทุกสีทุกสีที่อยู่บนโลกอ่ะ
โอ้ยอีฉลาด earth tone เย้แต่งเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะคะข้างนี้ดูเป็นธรรมชาติเอาไม่ใช่ละ
นี่นะครับที่แต่ง
ใช่
โอ้ยอีบอสลงมา
ทริง
ตอนนี้จะมีแขกรับเชิญพิเศษมาเพิ่มอีกหนึ่งคนหลังเราไม่ต้องลงไป
ปล่อยให้เขาอยู่ในโลกส่วนตัวของเขาไป
เดี๋ยวเขาเออ นี่
เมื่อวานครับหุงข้าวแค่ห้านาทีเองครับ สุกเร็วมากเลย
ทำไมล่ะครับ
ไม่หรอกครับ ก็เพราะว่าก็หุงข้าวตอนห้าทุ่มห้าสิบห้าเป็นวันพฤหัส อีกห้านาทีก็วันศุกร์ครับ
อือหือ
ขอบคุณครับ
ข้าวสุกมากเลยครับ
ข้าวสุกมาก
รู้สึกว่าไม่ฮาแล้วครับ
ครับ มุกนี้ควรจะกระโดดลงทะเล
ไปเป็นผีทะเลต่อไปดีแล้ว
มีครับ เมื่อเช้าตื่นมาผมก็อกตัญญูเลย
เออ
เกิดอะไรขึ้นนะถีบแม่ตกเตียงเหรอ
เออ
ก็บอกว่าเปล่า ผมลืมตาครับ
ไอ้บ้า
ขอบคุณครับ
คือเราชม
มันอะไรลื่นที่สุด
น้ำมันอะไรเลื่อนที่สุด
น้ำมันหอย
ไม่ใช่
น้ำมันหมู
ไม่ใช่
น้ำน้ำมัน น้ำมันยังมีอยู่
ผิด
ไม่ใช่เฉลยเฉลย
เฉลย น้ำมัน
ปลาอะไรปากกว้างที่สุด
ปลาปลากระป๋อง
ปลากระโฮ
โอ้โหแม่งกว้างกว่ากูอีก
ปลาปิรันยา สรุปปลาปลาอะไรอะสรุป
ปลาอะไรวะ
ปลาอะไร
อ๋อปลากระป๋องเปิดฝา
บินจ้ะ
นาน
เวลาเวลาเราทำงานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ต้องสั่งปริ้น ถ้าเราจะสั่งปริ้นให้เราเปลี่ยนเป็นกุ้งเป็นหมูเป็นไก่แทนนะครับ
ทำไมอะ
หมึกหมดครับ
มึงหมด อันนี้คือ
กรีดอายไลเนอร์ละ เข้มๆต้องดินสอแขก
โอ้โห
ดินสอใคร
เป็นดิสอแขกตี้ก็ดีเหมือนกันแขกดอยก็ได้เออ
แขกดอย
แขกตวย
โอ้โห้
โอ ย
มีปัญหาไหมครับ ถามว่าอเล็กกสิทธิ์ทำจมูกมาแล้วกี่ครั้ง
โอ้โห
แท็กกี้ฉีดฟิลเลอร์จมูกที่ไหน ตอนนี้ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนการติดขนตูด ที่ลูกตา
อันนี้ขนตาหรือกันศาสตร์ครับคือได้ด้วยครับ
ใช่
เป็นขนตาของคนใต้
คือ
กับรือ กับพรื้กับพรื้
เดี๋ยว
โบ๊ทค่ะโบ๊ท
โบ๊ทค่ะโบ๊ท หาดอะไรใหญ่ที่สุด
หาดอวกี
โอ้ย โอ้โห
หาดเท่ากับหาดเท่ากับจี
หาด ก็จะไม่ใช่
โอ้โห
หาดใหญ่กว่าอาวากี
โอ้ใหญ่มากอะ
แย่ว่าจริงๆแล้วตอนแรกตอนแรกคำตอบคือหาดใหญ่กว่าตะหลี แต่ตอนนี้ถ้าเป็นหาดใหญ่กว่าอาวากีนี่แบบ
ใหญ่กับอวกาศแล้ว
ไม่ได้แล้วอะดั้ง
โอ้โห
อะไรบ้าง
ไรดั้ง จากคนที่มีดั้งนะก็เลยไรดั้งเลย
ไรดัง
คือดั้งดั้งแมบเลย
ไม่
ตอนนี้ก็อยู่กันที่พัทยาพอแต่งหน้าเสร็จก็คงเนี่ยอยู่แถวเนี้ยสักคืนหนึ่งทำงานต่อได้
ไป
ทำงานอะไรเหรอครับ
งานประจำครัช งานประจำชายหาดครัช
เลิกกูนะ
ตอนนี้สิ่งที่แนะนำนะคะ เจลเดียมของลามปาม
ลาม
รามคราม
ทำไมทุกคนรู้จักล่ะ เสร็จแล้
เสร็จแล้ว
ว
วันนี้รู้สึกว่าโบสซี่เรียบร้อยมาก
ค่ะ
เออ
คือ
พูดค่ะ
อันนี้เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
เสร็จ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
แล้ว
ไง
หน้าขาวแต่ตัวยังไม่ค่อยขาวเลยอ่ะ
ได้
ที่ทำให้ขาว
กุบกิบ
นะ
เฮ้ยนี่มันคืออบายอ่ะบางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
นั่นมันร้องเพลง
มันคือสุดยอดโลชั่นตัวขาวทาแล้วขาวเลย
ทางง่ายมันทางง่าย
ก็คืออะไร on stage
on stage
บ้าหรือเปล่า
อายเขาไหมนั่นแกอายเขาไหมมีอยู่สองคิ้วเขียนมันอีกสอง
เขาไหม
สองคิ้ว
คิ้วนี่แกจะเขียนคิ้วให้เต็มหน้าเลย
เต็มหน้าเลย
เลยเรื่องไง
หรือไงเอาเลยแม่ด่ามันด่ามันด่ามันยิงเห็นยิงมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคถ้างั้นวันนี้
เอาเลยแม่ด่ามันด่ามันด่ามันยิง ยิงมัน
Yae TV ก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณแขกรับเชิญโบ๊ทแท็กกี้แล้วก็น้องแปรด้วยนะครับสวัสดีครับ
เร่ สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ